ครับยามมื้อเช้าตื่นเช้า มากะ เลาะสวน เลาะสวนหดต้นไม้ นี่ครับไม้ที่ปลูกไว้ต้นพะยุง ต้นแดงต้นย่าง กำลังใหญ่ ริมหนองสาโคกหนองนา สองปีเต็ม นี่ต้นไม้สองปีเต็มต้นพะยุง หดสปริงเกอร์ <coughs> มินิสปริงเกอร์ พาเบิ่งต้นไม้ ต้นแคน ต้นยางต้นยุ่งก็ใหญ่ล่ะสูงล่ะมาฮอกแบบสูงเลย สองปีเต็ม เป็นไม้มาจากโครงการครับ อันนี้ ม่วงก็มาจากโครงการด้วยกัน ห้างมดแดงเอาปล่อยไว้ ไปต้นละห้างสองห้าง พอได้แง่กิน นี่ครับบริซื้อหรอกครับเป็นมาจากโครงการเพิ่น ต้นม่วง โครงการเพิ่นให้มา กำลังสิเป็นโคกล่ะ โคกหนองนา แต่ก่อนนี่เป็นทุ่งนาแห้งแล้ง <coughs> เกี่ยวเขาแล้วก็บ่ได้มาไก่จ้าเขือ มันแห้งมันแล้งมีแต่แมงมีแมง อีนากตอม ตกกาสิดำหน้าอีกเทือหนึ่งบุญจังมา บานกะ เฮ็ดให้มีชีวิตชีวาขึ้นต้นไม้เขียว หม้องพักอาศัยเถียงหน้าหน่อย พอได้อยู่ได้เศร้า โครงการพระราชดำริ โคกหนองนาโมเดล ครับ